สวัสดีค่ะนักศึกษา วิดีโอชุดนี้นะคะก็จะเป็นชุดสุดท้ายในบทที่ 7 นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับทฤษฎีบทออยเลอร์ ทฤษฎีบทนี้เลออนฮาร์ด ออยเลอร์นักคณิตศาสตร์ชาวสวิส ได้ขยายทฤษฎีบทแฟร์มาให้ไปสู่กรณีทั่วไปก็คือ ออยเลอร์ได้ขยายทฤษฎีบทแฟร์มาซึ่งเกี่ยวข้องกับ สมภาคที่มีมอดูลัสเป็นจำนวนเฉพาะ ไปสู่สมภาคที่มีมอดูลัสเป็นจำนวนเต็มบวก ค่ะ นี้เรามาดู ทฤษฎีบทออยเลอร์นั้นกล่าวไว้ว่าอย่างไงบ้างนะคะเขาบอกว่า ถ้า n มากกว่าหรือเท่ากัน1นะคะ n มีค่าตั้งแต่ 1 ขึ้นไป นะแล้วก็หรมของ a กับ n เท่ากัน 1 แล้วเนี่ย เราก็จะได้ว่า a ยกกำลังฟี n สมภาคกัน1มอดูโล n นะ คราวนี้ฟี n นี้หมายถึงอะไร ฟี n หมายถึงจำนวนของจำนวนเต็มบวก k ที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ n และ k เป็นจำนวนเฉพาะสัมพัทธ์กับ n นั่นคือหรมของ k กับ n นั้นเป็น 1 ซึ่งเราเคย มีตัวอย่าง มาแล้วในบทที่ 6 นะคะ ตัวอย่างนี้ ค่ะเมื่อ n เป็น 1 เพราะฉะนั้นฟี1ก็เท่ากับ1นะคะ นี่นะคะอันนี้ก็คือ ฟี1ตัวนี้ก็คือ ฟี2ฟี3นะคะ ตัวนี้ก็คือ ฟี4ฟี5ฟี6ฟี7ฟี8ฟี9และ ฟี10สำหรับนักศึกษาที่ จำวิธีการหาฟี n ไม่ได้ก็ให้ กลับไปศึกษาวิดีโอ ในบทที่ 6 นะคะ ของเรื่องฟังก์ชันฟีออยเลอร์ ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างนะคะ มาดูตัวอย่าง แรกเขาบอกว่าจงหาเลขโดดหลักสุดท้ายของ 3 ยกกำลัง 1,000 นะคะ3ยกกำลัง 1,000 อันนี้เราก็เริ่มจาก 3 กับ 100 นะคะ3 กับ 100 หรมเท่ากับ1นะ3 กับ 100 หรมเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ นำทฤษฎีบทออยเลอร์มาใช้ นะคะเราก็จะพิจารณาตรงนี้ก็จะเป็น 3 นี่ก็คือ a นะคะ ส่วน 100 นี่ก็คือ n นะคะ งั้นทฤษฎีบทออยเลอร์กล่าวไว้ว่ายังไงนะ ในที่นี้ a กับ n หรมเป็น 1 แล้วเนี่ยถ้าเราได้อย่างนี้แล้วเราก็จะได้ว่า a ยกกำลัง phi n จะเท่ากับจะสมภาคกับ 1 modulo n ซึ่งในที่นี้ก็คือ a ยกกำลัง a ของเราก็คือ 3 ยกกำลัง phi n ก็คือ phi 100 จะสมภาคกับ 1 modulo n ในที่นี้ก็คือ 100 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรา จะใช้ทฤษฎีบทออยเลอร์นะก็จะได้ออกมาแบบนี้ นะคะ งั้นโดยทฤษฎีบทออยเลอร์จะได้ 3 ยกกำลัง phi 100 สมภาคกับ1 modulo 100 นะคะ modulo 100 นี้ต่อไป เรามาพิจารณาดู100 100เนี่ยนะคะ เราก็แยกตัวประกอบนะเขียนให้อยู่ในรูปแยกแล้วก็เขียนให้อยู่ในรูปแบบบัญญัติ100 ก็คือ10คูณ10ถูกไหมคะ10คูณ10แล้ว10เราก็แยกเป็น2คูณ5คูณ2คูณ5ซึ่งก็คือ2ยกกำลัง2คูณกับ5ยกกำลัง2นะก็ได้อย่างนี้ออกมา100ก็คือ2ยกกำลัง2คูณ5ยกกำลัง2นะคะ คราวนี้ ฟรี100นะเราก็จะหาฟรี100ตรงนี้ นะ ก็จะหาฟรี100นะ หาฟรี100เพราะฉะนั้นฟรี100ก็คือฟรี2ยกกำลัง2คูณ5ยกกำลัง2นะคะ5ยกกำลัง2อันนี้ถ้า จากบทที่6นะคะจากบทที่6นะเราจะได้ว่าฟรี n นะคะฟรี n ฟี n เราจะหาได้ไง ถ้ามันมีค่าเยอะๆนะคะ ฟี n ก็จะเท่ากับนะ n คูณ 1 ลบ 1 ส่วน p 1คูณ 1 ลบ 1 ส่วน p 2ซึ่งในที่นี้ p 1ของเราคือ 2 p 2คือ 5 แล้ว n ในที่นี้ก็คือ 100 แล้วเราก็แทนค่าลงไป 100 คูณ 1 ลบด้วย 1 ส่วน p 1ก็คือ 1 ส่วน 2 คูณ 1 ลบด้วย 1 ส่วน p 2ก็คือ 1 ลบด้วย 1 ส่วน 5 นะคะก็จะเท่ากับ 100 1 ลบด้วย1 ส่วน 2 ก็คือ 1 ส่วน 2 1 ลบด้วย 1 ส่วน 5 ก็คือ 4 ส่วน 5 นะคะฉะนั้น 2 2 เป็น 4 5 อันนี้ได้ 50 ได้ 20 นะคะโทษที ได้ 20นะได้ 20 เพราะฉะนั้น 20 คูณ 20 นะคะ20 คูณ 2 โทษที 20 คูณ 2 ก็ได้เป็น 40 นั้นเราได้แล้วว่าฟี100 เท่ากับ 40 นะคะฟี100 เท่ากับ 40ต่อไป เพราะฉะนั้นเราก็เอามาแทนในนี้ ก็จะได้เป็น 3 ฟี100 ก็คือ 40 สมภาคกับ1 modulo 100 นะคะ modulo 100 ต่อไปนะคะ แล้วทำไงต่อคะ เราต้องการ 3 ยกกำลัง 1,000 เพราะฉะนั้น 3 ยกกำลัง 40 ยกกำลัง 25 ข้างนี้ก็ต้องยกกำลัง 25 ด้วย 1 ยกกำลัง 25 นะคะเราก็จะได้เป็นนะคะ 3 ยกกำลัง 40 ก็เป็น 3 ยกกำลัง 1,000 สมภาคกับ 1 ยกกำลัง 25 ก็ได้ 1 นะ modulo 100 เพราะฉะนั้นนะเราดูตรงไหนว่าเลขโดดหลักสุดท้ายของ 3 ยกกำลัง 1,000 ก็ดูตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเลขโดดหลักสุดท้าย ก็คืออะไรคะก็คือ1นะคะเลขโดดหลักสุดท้ายก็คือ 1 นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ โอเค ต่อไปตัวอย่างที่ 7.24 นะคะ เขาบอกจงหาเลขโดด2หลักสุดท้าย นะเมื่อกี้เรา เลขโดดหลักสุดท้ายอันนี้2หลักสุดท้ายของ3ยกกำลัง 2009 นะ3ยกกำลัง 2009 ก็คล้ายๆกันนะคะเนื่องจากว่า3กับ100เนี่ยหรมเท่ากับ1เพราะฉะนั้นโดยทฤษฎีบทของแฟร์มานะคะโดยทฤษฎีบทของแฟร์มา เราก็จะได้ว่า3ยกกำลัง ฟี n สมภาคกัน1 modulo 100นะคะ นี่100เมื่อกี้เราแยกตัวประกอบให้ดูแล้วนะคะ ก็100ก็คือ2คูณ2คูณ5คูณ5งั้นฟี100นะคะฟี100ก็ได้มาจาก นะ ก็ได้มาจาก ฟี100นี่ก็คือฟี อะไรคะ2ยกกำลัง2คูณ5ยกกำลัง2เราก็จะ ที่จริงเราหาเหมือนตัวอย่างที่ 7.23 ก็ได้ แต่นี้เราจะหาอีกวิธีหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าฟังก์ชันฟีเนี่ยเป็นฟังก์ชันแบบแยกคูณเพราะฉะนั้นเราก็แยกเป็นฟี2ยกกำลัง2คูณ ฟี5ยกกำลัง2นะคะ5ยกกำลัง2เสร็จแล้ว นะคะ ฟียกกำลังสองเนี่ยเขาก็จะมีจากทฤษฎีบทที่ 6.13 ทฤษฎีบทที่ 6.13 เขาบอกว่า ฟี p ยกกำลัง k p นี่ก็คือจำนวนเฉพาะ จะหาได้จาก p ยกกำลัง k ลบด้วย p ยกกำลัง k ลบ1นะคะเพราะฉะนั้น เราก็ ถ้าเราจะหาฟี100หรือฟี2ยกกำลัง2คูณ5ยกกำลัง2เนี่ย เราก็ต้องหาฟี2ยกกำลัง2นะคะ ฟี2ยกกำลัง2ในที่นี้ p คือ2 k คือ2ก็คือ2ยกกำลัง2ลบด้วย2ยกกำลัง k ลบ1ก็คือ2ลบ1 2ยกกำลัง2ซึ่งก็เท่ากับ4ลบด้วย2ก็เท่ากับ อะไรคะ2นะ ต่อไป ฟี5ยกกำลัง2ก็จะได้เป็น p คือ 5 k คือ 2 ก็จะเป็น 5 ยกกำลัง2ลบด้วย5ยกกำลัง2ลบ1ก็คือ 5 ยกกำลัง1ก็คือ5 5 25ลบด้วย4ก็เหลือ 21ไหมคะ ก็เหลือ5 5 25เอาโทษที เป็นอะไรนะคะ โทษทีนะคะ อันนี้ก็ได้5เพราะฉะนั้นก็เป็น20งั้นเราก็จะได้ว่าฟี2ยกกำลัง2คูณ5ยกกำลัง2ก็เท่ากับ ฟี2ยกกำลัง2คูณกับฟี5ยกกำลัง2ซึ่งก็คือ2คูณกับ20ได้เท่ากับ40ค่ะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเวลาเราหาฟีเนี่ยเราก็อาจจะหาได้หลายสูตรมีสูตรหลายสูตรนะคะ งั้นเราก็ได้แล้วว่า ฟี100เท่ากับ40นะคะ นะเราก็เอามาแทนใน สมภาคนี้ นะก็จะได้เป็น3ยกกำลัง40สมภาคกับ1มอดูโล100ต่อไปนะคะ เสร็จแล้วเราต้องการให้ได้3ยกกำลัง 2009นะนี่ทำยังไง เราก็ยกกำลัง50ทั้งสองข้าง นะคะ3ยกกำลัง40ทั้งหมดยกกำลัง50ข้างนี้ก็ต้องเป็น1ยกกำลัง50แล้วก็มอดูโล100นะ ต่อไปเราก็เอา40คูณ50ก็ได้ 2,000 ส่วน1ยกกำลัง50ก็ เป็น1มอดูโล100แต่ก็ยังไม่ครบอีกนะคะยังขาด9ยังขาดอีก9นะเราจะทำยังไง นะคะ นี้ ขาดอีก9แต่เราทราบว่า3ยกกำลัง9นะ3ยกกำลัง9นี้ถ้ายกกำลังแล้วก็คือ 19,683 ซึ่งมันจะ สมภาคกับ83มอดูโล100นะ สมภาคกับ83มอดูโล100เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า เอา3ยกกำลัง9มาคูณนะเข้าทั้งสองข้าง คูณตรงไหน นี่คูณกันอันนี้คูณกัน ตัวนี้คูณกัน แล้วก็1กับ83ก็คูณกัน นะคะ1กับ83ก็คูณกัน เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น3ยกกำลัง 2,000 คูณ3ยกกำลัง9มันก็จะมีทฤษฎีบทอยู่ ทฤษฎีบทหนึ่งซึ่งให้สามารถคูณกันได้ก็จะเป็น1คูณ83 modulo 100นะคะ ด้านซ้ายนี้นะคะ ฐานเหมือนกันก็คือ3เราก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็จะได้เป็น3ยกกำลัง 2009 ส่วนด้านขวาตรงนี้นะคะ1คูณ83ก็ได้83เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า3ยกกำลัง 2009 สมภาคกับ83 modulo 100นะคะนี้เราดูยังไง จบแล้วยังเสร็จแล้วยัง เสร็จแล้วนะคะนี้ เลขโดด2หลักสุดท้ายก็คือตรงไหนก็ดูตรงนี้นะคะดูตรงนี้เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าเลขโดด2หลักสุดท้ายของ3ยกกำลัง 2009 ก็คือ83นั่นเอง นะคะ ต่อไปนะคะ ทฤษฎีบท ของออยเลอร์นี้ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการหาตัวผกผัน modulo n ได้ดังนี้นะคะ ถ้า a และ n เป็นจำนวนเฉพาะสัมพัทธ์กันนั่นคือหอรมอของ a กับ n เท่ากัน 1และเราทราบว่า a คูณ a ยกกำลัง ฟี n ลบ1ซึ่งเท่ากับ a ยกกำลัง ฟี n นะคะ a ยกกำลังฟี n สมภาคกับ1 modulo n นะคะสมภาคกับ1 modulo n ก็คือ อะไรนั่นเองนะคะก็คือ ทฤษฎี บทออยเลอร์นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า นะเราก็จะถือว่าตัวเนี้ย a ยกกำลัง ฟี n ลบ1ก็จะเป็นตัวผกผันของ a modulo n นะเพราะว่ามันคูณกันแล้วมันทำให้สมภาคกัน1 modulo n นะคะ คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเขาบอกว่าจงหาตัวผกผันของ2 modulo 9นะ2 modulo 9เพราะฉะนั้นในที่นี้9นี่คือ 9 นี่คือ n นะคะ2นี่คือ 2 นี่คือ a 2 คือ a เพราะฉะนั้น จาก สมภาคข้างบน เราก็จะได้ว่า 2 ยกกำลัง อะไรคะ2ยกกำลังฟี n คือ9ลบ1ซึ่งก็คือ2ยกกำลัง ฟี9นะฟี9ได้เท่าไหร่นะฟี9ฟี9นะคะถ้าเราย้อนกลับไปดูตัวอย่างนะฟี9จะได้เท่ากับ6นะคะฟี9เท่ากับ6เราก็แทน2ยกกำลัง6ลบด้วย1ก็คือ2ยกกำลัง5 2ยกกำลัง5ก็คืออะไรคะ32คราวนี้32มัน congruent กับอะไรหรือสมภาคกับอะไร ก็คือสมภาคกับ5 modulo 9อันนี้ลองดูสิมันสมภาคกันยังไง32ถูกไหมคะ32ลบด้วย5เท่ากับเท่าไหร่คะเราดูอย่างนี้ว่า32ลบด้วย5ก็คือ32ยกกำลัง32ลบด้วย5นะคะ ก็เป็น27ซึ่ง27เนี่ย นะคะ หารด้วยอะไรได้ลงตัว หารด้วย9ได้ลงตัวนะคะหารด้วย9ได้ลงตัวเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า เป็นตัวผกผันของ2 modulo 9นะคะเป็นตัวผกผันของ2 modulo 9นะและ5นะคะเป็นตัว2ตัวผกผันของ2นะ5เป็นตัวผกผันซึ่ง2คูณ5นะคะ2คูณ5สมภาคกับ1 modulo 9ซึ่งทำให้2คูณ5เนี่ยสมภาคกับ1 modulo 9นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ นำตัวผกผันไปใช้ในการหาผลเฉลยของสมภาคเชิงเส้น ax สมภาค b modulo n โดยที่ a กับ n a กับ n เป็น เท่ากับ1หอรมอเท่ากับ1ทำด้วย การคูณทั้งสองข้างของสมภาคด้วย a ยกกำลัง ฟี n ลบ1เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า ก็จะได้ a ยกกำลัง phi n ลบ1นะเอาเข้ามาคูณ ax นะคะก็จะได้สมภาคกับ a ยกกำลัง phi n ลบ1คูณ b modulo n นะคะ ดังนั้นผลเฉลยของสมภาค ax congruent b modulo n ก็คือ จำนวนเต็ม x นะคะจำนวนเต็ม x นะโดยที่นะถ้าเราจะดูนะคะ อันนี้ เป็นตัวผกผันกันนะเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า x เท่ากับ x congruent a ยกกำลัง phi n ลบ1 b modulo n ค่ะ เรามาดูตัวอย่างเขาบอกว่าจงหาผลเฉลยของสมภาค 5x นะคะสมภาค3 modulo 4นะคะ 5x อันนี้เราดูตรงนี้ในที่นี้ a คือ5นะคะ a คือ5 b คือ3แล้วก็ n คือ14อันนี้เราดูตรงนี้ก่อนพิจารณาก่อน a คือ5 b n คือ14ซึ่งหอรมอของ5กับ14เท่ากับ1นะคะเท่ากับ1งั้นต่อไป งั้น อันนี้ที่พูดไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้ว่านะ a ยกกำลัง phi n ลบ1ก็คือ a ในที่นี้ก็คือ5 5ยกกำลัง phi n n ก็คือ14ลบด้วย1ก็เท่ากับ อันนี้ phi 14นะ phi 14เท่ากับ6 phi 14เท่ากับ6เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า5ยกกำลัง6ลบด้วย1ก็คือ5ยกกำลัง5นะคะ5ยกกำลัง5เพราะฉะนั้น ฟีตรงนี้ อันก็จะได้ว่าผลเฉลยของสมภาค 5x สมภาค3 modulo 14 ก็คือ ยังไงคะ x นะ x คือตัวเนี้ย คือนี้ ก็คือ x สมภาค 5 ยกกำลังฟี14ลบ1คูณกับอะไรคะ b คือ3นะซึ่งก็คือ สมภาคกับ 5 ยกกำลัง 5 คูณ3นะ ซึ่งสมภาคกับ9 มอดูโล 14นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า x สมภาค ผลเฉลยก็คือ x สมภาค9 มอดูโล 14นะคะนี่เราสามารถตรวจสอบคำตอบได้ก็คือเอา 9 ไปแทน นะในสมภาคนะคะก็จะได้ว่า ในที่นี้ก็คือ a ก็คือ 5 ใช่ไหมคะ5คูณ9 5คูณ9จะสมภาคกับ b ก็คือ3 มอดูโล 14นะคะ5 9 45สมภาคไหม กับ3 มอดูโล 14เราเช็คได้ก็คือ 45 ลบด้วย 3 ซึ่งเท่ากับ 42 แล้วหารด้วย 14 หารลงตัวไหมนะคะลงตัวก็คือได้รับ 3นะคะ อันนี้ก็คือ การหา ผลเฉลยของสมภาคเชิงเส้น ก็จบ วิดีโอเกี่ยวกับเรื่อง ฟังก์ชัน นะคะ ทฤษฎีจำนวน ไม่ใช่นะคะก็เป็นเกี่ยวกับทฤษฎีบทแฟร์มานะทฤษฎีบทแฟร์มา ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะคะก็พร้อม สอบวันนี้นะคะ